ให้อาหารปลานะคะทุกคน มันเริ่มตัวใหญ่แล้วตัวนี้ เนาะ
เมื่อวานก็เอามาแล้วสองสี่ถุงเนาะสี่ห้าถุง
เอามาใหม่บ่
เออ ปลานวลจันทร์ กับปลาทับทิม
อืม ให้อาหารปลานะคะ บรรยากาศทงไฮ่ทงนา อืม ปลาหลายอีหลีตัวนี้ เริ่มหลายแล้ว อืม ตัวใหญ่
คนเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วปลาทับทิมเหรอ
มันตัวใหญ่ล่ะบ่
เห็นในวันนี้เด้นะเรื่องเรื่องอ่ะ
อ๋อ โอ้ หลายอยู่ตัวห่ะ หลายอยู่เด้ดิ
เอามาหมูวะ
ไปเอาอยู่ไสน้องผือ
ไปไปวันพุธนี่
อืม
มาซื้อมา
อยู่บ้านนอกนะคะ ทุกคน เราก็จะขุดสระ ขุดสระแล้วก็เลี้ยงปลานะคะ นี่ละยามพี่น้องมาซุมแซว เราก็จะได้กินนะคะทุกคน โอ้ย ปลาหลายแฮง เมื่อวานเพิ่นก็เอามาปล่อยอีกนะคะทุกคน นี่ มีบัว มีดอกบัวด้วยนะคะ ผักบุ้งเราก็มี ผักก้านจองก็มีนะคะทุกคน ผักก้านจอง โอ้ ปลา โดดสนั่นแล้ว ผักก้านจองจะอยู่ฝั่งนี้ ปลาก็ขึ้นมากินอาหารนะคะทุกคน นี่ ระวังแต่ทีมงานน่ะนะ
หุ่นปลาไฟ
ระวังทีมงาน
หุ่นไฟใหญ่หุ่น
โอ้ คือใหญ่ หอย หอยใหญ่ เห็นหอยใหญ่ไหมทุกคน หอยใหญ่นะคะ
หุ่นเด่นหน่วยหนึ่ง พ่วงลองอยู่
ลอยอ่องลองบ่ ปลาหลายอยู่เดะนี่ เนาะ ขนาดลอยองลงเองเลงอยู่ ปลาจะปลา โอ้ อันรถขายปลามาเมื่อวานแม่นบ่วะ
บ่ไปซื้อตลาดวันพุธ
โอ้ โอ้ นึกว่าแม่นเอานำรถ
ซื้อตลาดวันพุธ
บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮานะคะทุกคนบ่มีอิหยังหลาย มีแต่บรรยากาศ
มีแต่ซ้ำดีละ
บ้านเฮาก็ส่ำนี้ เลี้ยงปูเลี้ยงปลาไว้กินเองนะคะทุกคน ขุดสระขุดหนองอยู่แบบเรียบง่าย
ปลาปลาเก่า
อื้อ ปลาใหญ่
อืมปลาเก่า
มันบ่อน
ปลาเก่าข้างภาษาเนี่ยสองปีแล้วพุ่นใช่บ่
อืม มีมันก็ยังอยู่หั้นล่ะ
พุ่น
อืม นั่นใหญ่ล่ะ
ปลาเก่าเนาะ
อืม
พุ่นใช่บ่
ท่าน้ำบ่หั้นรึอิหยังนั่น
แต่
นั่น
โอ้เราเอาไม้แช่ไว้ซื่อๆ
โอ้ แช่ไม้ คือไถ ไถเฮ็ดหยัง
ไทยเพิ่นสิปลูกข้าวโพดดิ
โอ้ นี่แหละทุกคนชมบรรยากาศ
เพิ่นสิปลูกข้าวโพดเพิ่นเลย
มีสามีหนองเนาะ เลี้ยงปูเลี้ยงปลา เอาไว้ เอาไว้กินไว้ซุมแซวยามเอื้อยน้องมาหากันนะคะทุกคน รีสอร์ทก็อยู่ข้างๆนะคะ นี่
ซื้อซื้อเฮือนเฮือนหลังละสามหมื่นมาตั้งไว้บัด
<laughs> เออ
<laughs> ตั้งสามสี่หลัง
ส่วนตัวไผมัน
ส่วนตัวไผมันโลด
นี่ทุกคน ประมาณนี้แหละนะคะ
เรียกว่าเฮือนสำเร็จรูปน่ะสามหมื่นกว่าบาท
แมนอยู่ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะทุกคน ลากันไปกับบรรยากาศรีสอร์ท รีสอร์ทอยู่กลางทุ่งนานะคะ ลมว่อยๆ อยู่ทงอยู่ไฮ่กับประมาณนี้ล่ะค่ะทุกคนบ่มีอิหยังหลาย บ่เฮ็ดหยังกะ นอนเว็น หลับบ่ตื่นละอากาศดีหลายมื้อนี้ ขอบคุณนะคะ